เกิดอุบัติเหตุรถกระบะซึ่งขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนนักเรียนและครูที่กำลังทำกิจกรรมลูกเสืออยู่ในศาลาริมทางได้รับบาดเจ็บ สิบห้า คน ในจำนวนนี้เสียชีวิตแล้ว สอง คน เหตุเกิดที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด ที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ได้เกิดอุบัติเหตุรถกระบะที่ขับมาด้วยความเร็วเสียหลักพุ่งชนนักเรียนชั้นประถม และครูที่กำลังทำกิจกรรมลูกเสืออยู่ในศาลาริมทางได้รับบาดเจ็บ สิบห้า คนในจำนวนนี้เสียชีวิตแล้ว สอง คน อุบัติเหตุนี้เกิดขอสระอือโทเอกนอในพื้นที่บ้านพระเกียว หมู่ ห้า ตำบลสำนักขาม อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา หลังจากตำรวจสถานีตำรวจสะเดา รับแจ้งเหตุได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ชีพสำนักขาม เจ้าหน้าที่กู้ชีพไม้คม โรงพยาบาลสะเดา และพานักเรียน และครูที่ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลทางโรงพยาบาลสะเดา โรงพยาบาลปาดังเบซา และที่อาการหนักถูกส่งต่อไปยังโรงพยาบาลหาดใหญ่ โดยมีนักเรียนได้รับบาดเจ็บทั้งหมด สิบสี่ คน เป็นชายเจ็ดคน หญิงเจ็ดคน และคุณครูผู้หญิงอีกหนึ่งคน ชื่อครูพัชรี อินทะเล อายุ สี่สิบสอง ปี และในจำนวนนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด มีสองคนที่เสียชีวิตระหว่างส่งโรงพยาบาลคือ เด็กหญิงอัสนานี หลังปูเตะ และเด็กชายสุริยะ จันทรา ส่วนในที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุ สีบราอนเทา หมายเลขทะเบียน หกสามเจ็ดสามเอ็ด สงขลา ชนติดอยู่กับต้นมะม่วง หลังจากที่ได้พุ่งเข้าไปชนเด็กนักเรียนที่ทำกิจกรรมอยู่ในศาลาริมถนน ทำให้เสาศาลาหักหลังคาเอียงลงมา และรถกระบะได้พุ่งไปชนติดอยู่กับต้นมะม่วง คนขับอาศัยช่วงชุลมุนหลบออกไปจากจุดเกิดเหตุ เหตุการณ์เกิดขึ้นขณะดอไม้ไต่กู้กอนักเรียนซึ่งเป็นนักเรียนชั้นประถมโรงเรียนบ้านพระเกียว ในพื้นที่เกิดเหตุได้ทำกิจกรรมลูกเสือเดินทางไกล และแวะทำกิจกรรมตามฐานต่างๆที่กำหนดไว้ ขณะมาถึงศาลาริมถนนซึ่งเป็นหนึ่งในฐานกิจกรรมได้เข้าไปรวมกันอยู่ในศาลา ปรากฏว่าได้มีรถกระบะซึ่งขับมาด้วยความเร็วเสียหลักพุ่งเข้าไปชนนักเรียนที่อยู่ในศาลาราว ยี่สิบ คน และครู จนกระเด็นไปคนละทิศละทาง และแทบไม่มีใครกระโดดหลบได้ทัน
หัวหน้า
จากการสอบถามนายมูฮัมหมัด
อันนี้เด็กพม่าไหม
เซงมูลิผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพระเกียวบอกว่าตอนเกิดเหตุมีนักเรียนมาทำกิจกรรมเดินทางไกล
น่าจะใช่แหละนั่นใช่ไหมล่ะย่า น่าจะใช่แหละ
ยี่สิบ คน และเมื่อวานนี้ครูได้มีการตรวจสอบเส้นทางเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนบางจุดที่อันตรายก็ได้ตัดออกไป และไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นซึ่งทางครูและนักเรียนต่างอยู่ในความตกใจส่วนคนขับรถล่าสุดตำรวจสถานีตำรวจสะเดาได้เข้าพบตำรวจแล้วทราบชื่อ นายวิษณุ ทองสาย อายุ สามสิบห้า ปี ตำรวจได้พาดโรดไปตรวจแอลกอฮอล์และหาสารเสพติดในร่างกาย และจะดำเนินการสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาต่อไป
คุณครูครับเด็กที่มาทำกิจกรรมประมาณสักกี่คนได้ฮะ
ก็สองหมู่หมู่ละสิบคนครับ
จากโรงเรียนไหนมั่ง
โรงเรียนบ้านพุเตียวครับผม
บ้านผู้เตียวนะครับ ตอนนี้ความรู้สึกที่เกิดเหตุตรงนี้เอ่อเป็นผอฮะ ทางผอรู้สึกไงฮะ
ก็รู้สึกเสียใจครับก็ได้ ในการทำกิจกรรมก็คือผมก็ได้กำชับไว้แล้วว่าอย่างน้อยก็คือเป็นพื้นที่มันปลอดภัย
ครับ
เพราะผมก็ได้ลงพื้นที่ดูเองแล้วว่าพื้นที่เนี้ยอย่างน้อยมันก็ปลอดภัย แล้วก็ จากการสอบถามครูก็คือ ผมก็ได้สอบถามเส้นทางการการการเดินลูกเสืออยู่แล้วก็บอกว่าเส้นทางนี้เดินทุกปีแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนไหนที่มันไม่ปลอดภัยก็คือผมก็เน้นย้ำไว้แล้วว่า อย่าอย่าเอาไปทำกันให้เกิดตัดออกเมื่อวานเนี่ยผมไปดูเส้นทางมาข้างในก็คืออันไหนที่
ครับ
ที่ไม่ไม่ปลอดภัยผมบอกว่าสถานนี้ไม่ต้องอะไรยกเลิกไปเลยเอาสถานที่มันปลอดภัยที่มันเด็กอย่างน้อยก็ปลอดภัยครูก็ปลอดภัย
ครับ ครับ ครับครับเบื้องต้นตอนนี้ถ้าว่ามีมีนักเรียนที่เสียชีวิตตอนนี้มีมีกี่รายฮะ
อันนี้ผมยังไม่ทราบเลยครับ
ครับ
เพราะว่าผมมาก็คือประสานวิ่งโรงพยาบาลไปส่งนักเรียนที่บาดเจ็บเล็กน้อยก็คือผมทำหน้าที่วิ่งไปทางโน้นแล้วแล้วก็ได้ไปสั่งการคุณครูทางนู้นไว้แล้วว่าช่วย
ครับ
เช็ครายชื่อให้ให้ครู ว่าผมจะได้รายงานต้นสังกัดต่อไป ตอนนี้ก็ผมก็รายงานเบื้องต้นไปให้ท่านทราบไปแล้วในเบื้องต้น ครับว่าเกิดจากวันนี้ก็คืออย่างที่บอกว่ากิจกรรมลูกเสือประจำปี
ครับ